มาเฉลยกันต่อในข้อที่ สิบเจ็ด นะครับ เขาบอกว่าละอองน้ำมันทรงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สอง ไมโครเมตร ตัว D นะครับ มีประจุไฟฟ้าลบ ประจุไฟฟ้าลบ ถูกทำให้ลอยนิ่งอยู่ในอากาศด้วยสนามไฟฟ้าในแนวดิ่ง สนามไฟฟ้าในแนวดิ่งให้นึกถึงอะไรเอ่ย มิลลิแกนใช่ไหม ประจุน้ำมันเป็นลบ มีอะไรดันลง
เอ็มจี
เอ็มจี
เอ็มจี แสดงว่า F ทิศอะไรครับ
ทิศขึ้น
F ทิศขึ้น ถ้า F ทิศขึ้นปุ๊บ E จะทิศอะไร
อีทิศลง
ลง
E ทิศลงนะครับ เพราะว่า E เนี่ยจะมีทิศเหมือนประจุบวก แต่ทิศตรงข้ามกับประจุ
ลบ
ลบนะครับ เขาบอกว่าแผ่นอยู่ห่างกันหนึ่งเซนติเมตร ความต่างศักย์ที่ต้องใช้ต่อหนึ่งอิเล็กตรอนหนึ่งตัวมีค่าประมาณกี่โวลต์ แล้วเขาก็ให้ความหนาแน่นมาโลตัวนี้ อ่ะ ปกติ F เนี่ยเราก็ได้ก่อน F เท่ากับ เอ็ม จี เพราะว่าอะไรลอยนิ่งใช่ไหมลอยนิ่งก็คือ ซิกมา F เท่ากับศูนย์นะครับ F ก็คือ เอ็ม จี เนาะ แต่ F เท่ากับอะไรอีก Q E เท่ากับ เอ็ม จี และ E เท่ากับ V ส่วน
ดี
D ถูกไหม เท่ากับ เอ็ม จี จำสูตรอะไรต่อได้อีก
วี
ข้อหาตัว V ใช่ไหม V ก็เป็น เอ็ม จี ดี ส่วน Q M เป็นเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก
เขาบอกโลมา ก็ใช้สูตรโลเท่ากับ M ส่วน
M ส่วน
V
เขาไม่บอก
เขาไม่ได้บอกปริมาณอ๋อ
V เท่ากับทรงกลม
อ๋อสี่ส่วนสามพายอากำลังสาม
สี่ส่วนสามพายอาร์กำลังสาม
พาย r กำลังสาม m ก็เลยเท่ากับโลคูณกับสี่ส่วนสามพาย r กำลังสาม อื้อหือ
ชี้ดูดิ
อ่ะเอาเนี่ยแทนลงไปกลายเป็นอะไรครับ
โล
โล
สี่ส่วนสามพายอาร์
สี่ส่วนสามพาย r กำลังสามคูณ
ดี
g
ไอจีดีส่วนคิว
d ส่วน q โลรู้ยังเป็นเท่าไหร่
หกร้อย
โลเป็นหกร้อยอ่ะมาดูกันนะครับ โลเป็นหกร้อยคูณสี่ส่วนสามคูณยี่สิบสองส่วนเจ็ด r ล่ะครับ
สิบ
หนึ่ง
หนึ่งสิบกำลังลบหก
หนึ่งคูณสิบกำลังหก
หนึ่งคูณสิบกำลังลบหกแล้วยกกำลัง
สาม
คูณ
สิบ
สิบคูณ
หนึ่งจุดสอง
d ตัวนี้คืออะไรอะ
หนึ่ง
ห่างของ
ระยะห่าง
ระยะห่างก็คือหนึ่งเซนก็คือศูนย์จุด
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
อ่ะสิบกำลังลบสองดีกว่าเนาะแล้วหารด้วย q ประจุเท่าไหร่
ลบหนึ่ง
ลบหนึ่ง
ต่ออิเล็กตรอนหนึ่งตัว
เออ ก็ต้องเป็น หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบ สิบเก้า เนี่ย เลขง่ายๆ เห็นไหม
ง่ายมาก
เอาตรงไหนตัดเริ่มไม่ถูกเลย
สามตัดหกร้อย
<laughs> อ่ะ
โอ้ยอย่างกับบุฟเฟ่ต์
สามตัดหกร้อย
เหลือสองร้อย
ตัดได้ไม่อั้น
แค่นี้แหละ
ให้ใหม่
อ่ะ มาเขียน มันเป็น สองร้อย ใช่ไหม คูณ สี่ คูณ ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด แล้วหารด้วยอะไร หนึ่งจุดหก ดูนะ ดูวิธีการคิดนะครับ แล้วตรงนี้เอาเฉพาะ สิบ กำลังมาก็เป็น สิบ กำลังลบ สิบแปด คูณ สิบ กำลังลบ สอง หาร สิบ กำลังลบ สิบเก้า ตัด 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 เหลือ สิบ กำลังอะไร ลบ หนึ่ง ทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึง ไอ้ ไอเนี่ย มันเอา สี่ ตัดก่อน ได้ หนึ่ง ได้
ศูนย์จุดสี่
ศูนย์จุดสี่ เอา ศูนย์จุดสี่ ตัดกับ สองร้อย ได้ ห้าร้อย จริงไหม
อืม
แล้ว ห้าร้อย เนี่ย ตัดกับ สิบ กำลังลบ หนึ่ง เหลือ ห้าสิบ ห้าสิบ คูณ ยี่สิบสอง แล้วหาร เจ็ด สมมุติเรามองง่ายๆนะครับ เอา ห้าสิบ คูณ ยี่สิบ ได้อะไร เอ้ย พี่ตัดถูกปะวะ
อืม
เดี๋ยวนะ สองร้อย หาร ห้าร้อย ถูกละ ก็ประมาณ พันห้า เห็นไหม ตอบข้อ
เมื่อกี้พี่เป็น
สี่ สามจุดหนึ่งสี่ ไง
ไม่ก็เมื่อกี้พี่คิดห้าร้อยไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มันก็เป็นห้าสิบ
หรอ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ร้อยห้าสิบเจ็ด เฮ้ย มันต้องตอบ พันห้าสิ พี่ พี่ตัดตรงไหนพลาดไปตัวหนึ่ง อ๋อ สิบ นี่หาย
อืม
เอ๊ะ
ใช่แล้ว
เอ้ยพี่เอ ทำแกงจืดให้หน่อย
เออมา
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
พี่แดกข้าวเสร็จ
พี่ตัดตรงไหนผิดปะ
เมื่อกี้ไม่ข้างบนไม่มีสิบ
ง่ายเลย
ใช่ใช่ สิบ ตัวนี้หายไปตัวหนึ่งก็เอา สิบ เข้าคูณ อ๋อ ก็จะได้ หนึ่งพันห้าเจ็ดสิบ อะไรนั่นน่ะ ก็จะตอบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ
ข้อนี้นะครับจะแสดง
มาดูข้อ สิบแปด นะครับ นักเรียนคนหนึ่งทำการทดลองการแทรกสอดจากสลิตคู่ พบว่าผลต่าง ฟังดีๆนะ ผลต่างของระยะจากสลิตที่หนึ่งไปยังตำแหน่งของแถบสว่างลำดับที่สอง จากแถบสว่างกลาง และจากสลิตที่สองไปยังแถบสว่างเดียวกันเป็น หนึ่งพันสองร้อย นาโนเมตร ประโยคควายๆทั้งหมดเนี่ยเขากำลังบอกว่า absolute เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เนี่ย ตรงเนี้ยได้ หนึ่งพันสองร้อย เท่ากับ n lambda ถูกไหม เพราะว่ามันเป็นแถบสว่างลำดับที่ สอง เท่ากับ สอง คูณ lambda นาโนคือ สิบกำลังลบ เก้า lambda เลยได้ละ หกร้อย นาโนเมตร เนี่ยเห็นไหมพี่บอกแล้ว
บอกแล้ว
ว่าข้อสอบแพทเนี่ย
บอกแล้ว
ถ้าอ่านโจทย์ได้นะ ก็จะได้ละ
เราต้องเห็นของ
กูก็อ่านโจทย์
ไม่
ไทย
ได้นะ
แต่ดูนะ ดูนะนะ
แต่กูไม่เห็นได้เลย
คำว่าผลต่างคือ
หลบกัน
ผลต่างลบกันใช่ไหม ของระยะจากสลิตที่หนึ่งไปยังแต่ตำแหน่งแถบสว่างกลางก็คือสลิตคู่มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมสลิตคู่คือสองรูอะไปยังตืดตืดตืดระยะจากแถบสว่างกลางที่แถบสว่างที่สองเงี้ยนี่ไง ผลต่างนี่ไงสองเส้นเนี้ย เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี อ่ะ
มาฝั่งนี้ไม่ได้เหรอ
จะฝั่งไหนก็ได้มันเหมือนกันไงฟุกไม่กวนตีนน่ะ
ถามเฉยๆนะ
อ๋อ พี่ก็ตอบเฉยๆ ไอ้ฟุกมันเหมือนกันไหม จะแถบสว่างที่สองด้านบนกับด้านล่างมันก็สมมาตรกันไม่ใช่หรอ
จริง
มันคงไม่เอาแบบว่าแถบสว่างล่างแล้วก็อันนึงเส้นบนอันนึงเส้นละ แล้วก็เส้นล่างอย่างนี้หรอกตลก มันจะหาไง
ไอ้บ้า
อ้าวเขาถามว่า
เป็นสอง
ผลต่างดูดีๆนะ แล้วเขาก็ถามว่าผลต่างของระยะทางจากสลิตที่หนึ่งไปยังตำแหน่งแถบมืดลำดับที่สอง มืดลำดับที่สองจากแถบสว่างกลางและจากสลิตที่สองไปยังแถบมืดเดียวกันนั้นเป็นกี่นาโนเมตร ก็หาสี่แถบมืดใช่ไหม เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เนี่ย เท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสอง แลมดา เขาใช้แสงเดิม เปลี่ยนแค่สลิต ก็ตรงนี้ก็เป็นอะไร อันดับที่เท่าไหร่
อ๋อ
สอง ก็เป็นสองลบหนึ่งส่วนสอง คูณกับหกร้อย คูณสิบกำลังลบเก้า ตอบ หนึ่งจุดห้า คูณหก เก้าร้อย คูณสิบกำลังลบเก้า เมตร เวลาตอบให้ตอบว่า เก้าร้อย นาโนเมตร นะครับ เวลาฝนฝนแค่นี้
ไม่มีช้อยไง
นี่ไง เออ นี่ไง เออ ไม่ต้องฝนดีกว่า ลืมลืม
ฝน
ส
มาดูข้อ สิบเก้า ต่อนะครับ เขาบอกว่า
ตอนแรกเหรอ
พลังงานในตัวเก็บประจุคือเศษหนึ่งส่วนสอง
มันตอนแรก
คิว วี มีความหมายตรงกับข้อใด ก็คืองานที่ต้องทำเพื่อให้เก็บให้ตัวเก็บประจุมีประจุ Q แล้วก็ความต่างศักย์ V นะครับ ตอบข้อหนึ่ง แค่นี้
แค่เนี้ย
อารมณ์เหมือนสูตรไอ้นั่นน่ะ อะไรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมอ่ะ พื้นที่สามเหลี่ยมใช่ไหม มีฐานแล้วก็มีสูงใช่ป่ะ
จ้ะ
แต่สูตรมันคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานเงี้ย สูงก็สูงอ่ะ ฐานก็ฐาน อันนี้ก็เช่นเดียวกันเศษหนึ่งส่วนสอง คิว วี งานที่ต้องทำให้เพื่อตัวเก็บประจุที่มีประจุเท่าไหร่ล่ะ ก็ประจุ Q ไง มีความต่างศักย์เท่าไหร่ก็ตามความต่างศักย์ V แค่นี้เองเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรเลย คือบทจะปัญญาอ่อนมันปัญญาอ่อนอย่างนี้เลยนะแพทอะ แต่เราก็มักจะไม่กากัน
แค่เราไม่รู้ใช่ไหม
บางคนก็มากาข้อสี่อย่างเงี้ย พอรูทสองคูณรูทสองได้หนึ่งส่วนสอง ปัญญาอ่อนกว่าโจทย์อีกนะครับ ใครเขาทำกันอย่าไปทำนะ โอเค
ไม่ได้หรอ
ข้อยี่สิบเขาบอกว่า
กูไปกินไหม
ถ้าตัวเก็บประจุหนึ่งมีค่าความจุน้อยกว่าตัวเก็บประจุตัวที่สอง
ไปหมดแล้วค่อยไป
ข้อใดกล่าวถูกต้อง
ไปมาก
คือบางครั้งแม่งหมด
พวกเราปกติเนี่ยตัวเก็บประจุมีสูตรว่าอะไรครับ
C เท่ากับ Q V ส่วน V
เอาใหม่
C เท่ากับ Q ส่วน V
C เท่ากับ Q ส่วน V พี่ถามหน่อยเขาบอกว่าถ้าตัวเก็บประจุตัวที่หนึ่งมีความจุน้อยกว่าตัวเก็บประจุตัวที่สอง ซี หนึ่ง น้อยกว่า ซี สอง แสดงว่า คิว หนึ่ง ส่วน วี หนึ่ง น้อยกว่า คิว สอง ส่วน วี สอง ลองมาดูช้อยแรก ตัวเก็บประจุตัวที่หนึ่งเก็บประจุได้น้อยกว่าตัวเก็บประจุตัวที่สอง เรามาดูนะ การที่ ซี หนึ่ง น้อยกว่า ซี สอง เนี่ย คิว หนึ่ง จำเป็นต้องน้อยกว่า คิว สอง ไหม
ไม่
ไม่ มันอาจจะเท่ากันก็ได้แต่ วี หนึ่ง อ่ะ มันมาก แต่ วี สอง และ วี สอง มันเป็นไง น้อย ถูกไหม มันไม่จำเป็นต้องฟิกว่า คิว หนึ่ง จะต้องน้อยกว่า คิว สอง เท่านั้น เช่น สมมุติพี่ใส่ว่า ห้าร้อย ห้าร้อย เท่ากันใช่ไหม แต่ วี หนึ่ง ดันเป็นเท่าไหร่ สามร้อย แต่ วี สอง เป็นเท่าไหร่ เป็นร้อย แค่นี้ก็ทำให้ ซี หนึ่ง น้อยกว่า ซี สอง จริงไหม จริง เพราะฉะนั้นที่เขาบอกว่า Q จะต้อง คิว หนึ่ง ต้องน้อยกว่า คิว สอง เป็นเรื่องที่ถูกต้องไหม
ไม่
ไม่ มันอาจจะเป็นที่ V ก็ได้ ข้อสอง ตัวเก็บประจุตัวที่หนึ่ง เก็บพลังงานได้น้อยกว่าตัวเก็บประจุตัวที่สอง ก็เช่นเดียวกัน ไม่เห็นเกี่ยวเลย ไม่เกี่ยว ตัวเก็บประจุตัวที่หนึ่งมีความต่างศักย์น้อยกว่าตัวเก็บประจุตัวที่สอง V จำเป็นต้องน้อยกว่าไหม
ไม่
มันต้องมากกว่าสิ ถูกไหม มันถึงจะน้อยกว่า ก็ผิดตอบข้อสี่
จบ
อ่ามาดูพร้อมกัน เขาบอกว่านำตัวต้านทาน อาร์ เอส เก้าร้อย โอห์ม มาต่อเข้ากับกัลวานอมิเตอร์ ความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์ม เพื่อสร้างเป็นแอมมิเตอร์ จำหลักการสร้างแอมมิเตอร์ได้ไหม แอมมิเตอร์เนี่ยเราจะเอากัลวานอมิเตอร์ใช่ไหม
จ้ะ
ตรงเนี้ยกัลวานอมิเตอร์เนี่ยไปต่ออะ ไปต่อขนานกับ shunt shunt ก็คือ R อะไร อาร์ เอส ใช่ไหม แล้วก็เนี่ยก็จะได้แอมมิเตอร์ละ โดยที่ตรงเนี้ยส่วนใหญ่ R จะต้องเป็นไง
นอน
มากๆ
เออ
แอมมิเตอร์ R ตรงเนี้ย อาร์ เอส จะต้องมากๆ นะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้ I ไปไหลข้างบนเยอะๆไง นึกออกไหม ทีนี้เขาบอกว่าไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเป็น เก้าร้อย ไอ้เนี่ยเป็นร้อย ทีนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเปลี่ยน แล้วเขาก็บอกว่าให้แรงดันคงที่เป็น วี ศูนย์ แต่เปลี่ยน อาร์ เอส เป็น สี่ร้อย โอห์ม หมายถึงเปลี่ยนจาก เก้าร้อย เป็น สี่ร้อย กระแสไฟฟ้าที่ผ่าน อาร์ เอ็กซ์ และกัลวานอมิเตอร์จะเปลี่ยนแปลงอย่างไร อาร์ เอ็กซ์ อยู่ไหนอะ
ขวา
ไม่มันเอา
แล้วก็ต้องเอา
อันนี้ไปต่อ
กำเนิดไฟฟ้า แล้วก็วัด
อาร์ เอ็กซ์ คือตัวต้านทานที่จะวัดไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนสิ่งเป็นคน
มันคืออีกอันปะแต่ต่ออนุกรมกัน
มันคือต้านทานปกติ
แล้ว อาร์ เอ็กซ์ อยู่ไหนอะ
ก็หลอด
ขวา ไปทางซ้าย
ดูนะเขาบอกว่านำตัวต้านทาน อาร์ เอส เก้าร้อย โอห์มมาต่อกับกัลวานอมิเตอร์ความต้านทาน หนึ่งร้อย โอห์มเพื่อสร้างเป็นแอมมิเตอร์ แล้วนำแอมมิเตอร์ดังกล่าวไปวัดกระแสไฟฟ้าที่ผ่านตัวต้านทาน อาร์ เอ็กซ์ แสดงว่าปกติแอมมิเตอร์เราต้องเอาไปจับอะไรกับตัวต้านทาน
อนุกรม
อนุกรม ก็แสดงว่า ไอ จี กับเอ้ย อาร์ จี กับ อาร์ เอ็กซ์ เท่ากัน ถูกไหม แอมมิเตอร์เนี่ยเอาไปต่อ อนุกรม กับ อาร์ เอ็กซ์ ดังนั้น อาร์ จี จะเท่ากับ อาร์ เอ็กซ์ เพราะต่ออนุกรมกัน เอ้ย พูดผิดไม่ใช่ อาร์ จี ไอ จี จะเท่ากับ ไอ เอ็กซ์ จริงไหม
อืม
เอาแค่นี้ก่อนจริงไหม ทีเนี้ยเขาถามว่าถ้าเปลี่ยน อาร์ เอส หรือว่า R ชันเนี่ยจาก เก้าร้อย ตัวเนี้ยให้กลายเป็น สี่ร้อย เนี่ยกระแสไฟฟ้าที่ผ่าน อาร์ เอ็กซ์ ก็คือ ไอ เอ็กซ์ เนี่ย จะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ไอ เอ็กซ์ และ ไอ จี จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรตามลำดับ เรามองง่ายๆ ถ้าสมมติว่าเรามองนะ สมมุติว่ากระแสไฟฟ้าไหลเข้ามาตรงนี้ สิบ แอมแปร์ กระแสไฟฟ้าจะไหลไปทางเส้นที่ R มากหรือ R น้อยได้เยอะกว่ากัน
น้อย
R น้อย เพราะฉะนั้นอันนี้ร้อยสมมุติว่าร้อยต่อเก้าร้อยใช่ไหม อันนี้น่าจะผ่าน เก้า แอมป์ อันนี้น่าจะผ่านกี่แอมป์
หนึ่ง
หนึ่ง แอมป์ มันจะสลับกัน ถูกไหม เพราะ V คงที่อ่ะ ถ้า I เพิ่มอาจจะลด ถ้า I ลดอาจจะ
เออ
เพิ่ม จากนั้นถ้าสมมุติว่ามันเปลี่ยนจาก เก้าร้อย เป็น สี่ร้อย แสดงว่าตรงเนี้ย ก็น่าจะเป็นยังไง
เพิ่ม
เพิ่มขึ้น สมมุติน่าจะเป็น อ่ะ เปลี่ยนจาก หนึ่ง แอมป์กลายเป็น สาม แอมป์ แสดงว่าจากตรงเนี้ย สิบ แอมป์ผ่านข้างล่าง สาม แอมป์ ข้างบนควรจะผ่านกี่แอมป์
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ด แอมป์ เขาถามว่ากระแสไฟฟ้าที่ผ่าน อาร์ เอ็กซ์ จะต้องเป็นไง
ใช่ลดลงค่ะ
ในเมื่อมันมาผ่านที่ อาร์ เอส มากขึ้นน่ะ
อันนั้นต้อง ไอ จี
ก็ ไอ จี กับ X มันเท่ากันไม่ใช่หรอ มันต่ออนุกรมอ่ะ
ก็ลด
ก็ลดดิ ก็ลดทั้งคู่แหละ ตอบข้อสี่
อืม
พี่จิ๊บครับ
หึ
เป็นไฟฉายอัจฉริยะ
มาดูข้อยี่สิบสอง ในส่วนคัดเลือกความเร็วของ mass spectrometer เครื่องหนึ่ง
จะถึง
ในส่วนคัดเลือกความเร็วของ mass spectrometer เครื่องหนึ่ง
คืออะไร
มันคืออะไร
คืออะไรเหรอ
ละไว้ในฐานที่ไม่จำเป็น
อืม
อ๋อ
อ่า
มวลเนี่ย
หากต้องการคัดเลือกความเร็วของไอออนชนิดหนึ่งที่มีมวล เข้าใจคำว่าคัดเลือกความเร็วไหม คือความเร็ว และพลังงานจน ยี่สิบ กิโลอิเล็กตรอนโวลต์ อี เค ดูหน่วยนะ กิโลอิเล็กตรอนโวลต์ เอาให้สะใจ จะต้องออกแบบสเปกโทรมิเตอร์นี้ให้มีอัตราส่วนระหว่างสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก
อีโว
กี่โวลต์เมตรเลยละ
สนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก ความให้มีเดี๋ยวนะ จะต้องออกแบบ mass spectrometer นี้ให้มีอัตราส่วนระหว่างสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก ในส่วนคัดเลือกความเร็วนี้เป็นกี่โวลต์ต่อเมตรต่อเทสลา เขาหาอะไร E ส่วน B ปกติแล้วอ่ะเมื่อเรากำหนดให้ เอฟ บี เท่ากับ เอฟ อี เนี่ย เมื่อให้แรงจากสนามแม่เหล็กกับแรงจากสนามไฟฟ้าเท่ากัน เอฟ บี คืออะไรครับ คิว วี บี V ตัวนี้ตัวเล็กตัวใหญ่
ใหญ่
ตัวเล็กสิ แม่เหล็กมีไม่มีกระแสไฟฟ้า แม่เหล็กก็ต้องเป็นความเร็ว และ เอฟ อี เท่ากับอะไรครับ คิว อี ตัดและตัด แสดงว่าอยากรู้ E ส่วน B ก็คือ V นั่นเอง เห็นไหม ถ้าเราอยากหา E ส่วน B ก็คือหาความเร็วนั่นเอง ซึ่งความเร็วเนี่ย เราจะใช้สูตรอะไร นี่ไงครับ เขาให้ อี เค มา อี เค เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง ถ้าหา V ตรงนี้ได้ก็ตอบแล้ว เพราะ V คือ E ส่วน B นั่นเอง นี่คือความเจ๋งของแพท มึงทำได้ยังไง เอาสองสูตรมาเท่ากันเฉย มิกงงไหม
ไม่
ไม่เข้าใจ
ไม่รู้เรื่อง
อ๋อ ดีมาก ดีมาก อี เค มีค่าเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
ผิด
ไม่เสือก
ยี่สิบคูณสิบกำลังสามคูณหนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบสิบเก้า
ยังพูดไม่จบอ่ะ สิบกำลังลบ
มันบอกอะไรมากิโลสิบกำลังสามอิเล็กตรอน หนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบสิบเก้าจัดเต็ม
หนูยังพูดไม่จบอ่ะพี่
ไม่เป็นไรหรอก คนผิดอ่ะ ก็คือคนผิดนะ หนึ่งหกจุดสี่คูณสิบกำลังลบยี่สิบหก ตัวนี้เราก็ใส่ v กำลังสอง เลขน่ารักไปถอดรูทซะจบละ อ่ะ ได้ v เท่าไหร่หืม
ขอ calculator
เอานี้ก่อนตัดเอ้ยช่วยกันหน่อยอันนี้ได้ สามจุดสองสิบหก
สอง
ได้หนึ่งอันนี้ได้
สอง
สอง
สอง ตัดหนึ่งได้
สิบ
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 เห็นความเป็นไปได้
เออ อันนี้ได้สิบกำลังสามคูณสิบกำลังลบสิบเก้าเหลืออะไร
ความเป็นไปได้ ตอบสาม
สิบกำลังลบสิบ
สิบ
สิบ
ห้า
หก
สิบห้า
ลบสิบเก้าบวกสี่ ลบสิบห้าดิ
ลบสิบห้า
โอ้แล้วหารด้วยสิบกำลังลบยี่สิบหกได้
สี่
v กำลังสอง เท่าไหร่เนี่ย
มันจะออกไวไหมพี่มีค่า
สิบเอ็ดใช่ไหม
ดีครับ สิบเอ็ด สิบกำลังสิบเอ็ด
ได้สิบกำลัง
ยี่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเท่ากับ v กำลังสอง เวลาถอดรูทถอดรูทอย่างนี้นะสิบคูณกับสิบกำลังสิบแล้วถอดรูทเท่ากับ
คูณสิบกำลังสิบ
v เนี่ย รูทสิบคืออะไรสามกว่าเพราะสาม สาม เก้าอ่ะ
สองเลย
สามจุดสอง คูณสิบกำลังห้าเมตร per sec เห็นไหมบอกเราเลขโอเค
เลย
มาดูข้อยี่สิบสามนะครับเขาบอกว่า
ได้ไหม ขอได้ไหม
เมื่อเคลื่อนแท่งแม่เหล็กเข้าหาขดลวดโซลินอยด์ดังรูปจะเกิดกระแสไฟฟ้าในวงจรพี่ถามหน่อยขดลวดโซลินอยด์คืออะไร
ขนนวด
ง่ายๆคือมันคือขดลวดที่สามารถนำไฟฟ้าได้แต่มีรูปร่างลักษณะหน้าตาเหมือนสปริง
อ๋
อืม
นะครับเวลาที่เราเอาเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาที่เราเอาแม่เหล็กอ่ะตัดผ่านกับเส้นลวดใดๆก็ตามเนี่ยจะก่อให้เกิดกระแสไฟฟ้าจะทำให้หลอดไฟฟ้าตัวนี้สว่างตัวนี้สว่างได้นะครับโดยมีทิศทางการไหลตามเข็มนาฬิกาจะเกิดกระแสไฟฟ้าในวงจรโดยมีทิศทางการไหลตามเข็มตามเข็มคือไงอ่ะ
อ
นี่
ก็คือไหลจากนี้เราไปออกนี่
อืมอืม
นะทีนี้เวลาที่เราเอาแม่เหล็กสอดเข้าไปเนี่ย
ครับ
จำได้ไหมทิศคือเข้าอะไรเข้าทิศอะไรออกทิศอะไร
ใต้
อ๋อเข้าทิศ
ออกที่เหนือ
เข้าเหนือออกใต้อย่ามาอย่ามากลับวงจร <laughs> จำไว้นะเข้าทิศเหนือออกทิศใต้
ตอบไปของมัน
เข้าเราออก
เข้าเหนือออกใต้หมายถึงว่าหมายถึงว่าขาเข้าตรงเนี้ยไอ้วงจรนี้จะกลายเป็นเหนือแล้วตรงนี้ออกใต้แต่เวลาเอาแม่เหล็กเข้าไปอ่ะมันจะต้องเกิดจากการตัดกันของเส้นแรงแม่เหล็กเพราะฉะนั้นตรงนี้จะกลายเป็นใต้และตรงนี้จะกลายเป็น
เข้า เวลาเรื่องคุยเรื่องเดียวกันเลย
เหนือ
เหนือตอบข้ออะไร
ข้อสอง
ข้อไก่ข้อไก่ทุกข้อ
อืม
ตามลำดับ
ตอบข้ออะไรอ่ะ
ถ้าตาม
ลำดับก็
ข้อหนึ่ง
ข้อสาม
เดา ข้อลอง
เขาถามว่า A เป็นทิศอะไร ขนาดพี่เอาตัว S ทับตัว A ไว้จ๋ายังตอบข้อสามกูเครียด
เห็นไหมบอกแล้วโอ้โห
เออ
มีข้อสองกับข้อสี่ตอบอะไร
ตอบสอง กูมั่นใจอะเซนกูได้ผล นี่เป็นการพิสูจน์ว่า
ตอบข้ออะไร
ข้อสองข้อ
สอง
ตอบข้อสี่
สี่
เขาถามขดขดลวดใช่ไหม
จากขดลวดใช่ไหม
เออ
จากขดลวด
เอ่อ
อ่านผิดอะ
ไหน
เขาไม่ได้ถามว่าอีแม่เหล็กนี่วิ่งทางไหน เขาถามว่าทิศของแรงแม่เหล็ก
อ๋อ
จากขดลวด มันก็ต้องสวนทิศกับแท่งแม่เหล็กสิ
เขาไม่โยง
ถ้าแท่งแม่เหล็กไปทางซ้ายปุ๊บ ไอ้ทิศแรงของขดลวดก็ต้องไปทางขวา เพราะมันตัดกันไงครับ มันสลับกัน อ่านดีๆนะมันบอกว่าทิศของขดลวดเห็นไหม ดูโจทย์ข้อ ยี่สิบสี่ นะครับ เขาบอกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่น ในข้อใดต่อไปนี้ที่ทำให้เกิดโฟโตอิเล็กตรอนที่มีพลังงานจลน์ต่ำที่สุด คำว่าพลังงานจลน์ต่ำที่สุดคือ อี เค เท่ากับศูนย์ จำสูตรโฟโตอิเล็กตรอนได้ไหม E แสง เท่ากับ W บวกอี
บวกอี เค
เค หรือ E แสง เท่ากับ W บวก V ศูนย์ จำได้ไหม V ศูนย์คืออะไร คอต่างศักย์ หยุดยั้ง คือจะใช้สูตรไหนก็ได้ เพียงแต่ว่าปีนี้มันเลือกที่จะใช้พลังงานจลน์ต่ำสุด เมื่อพลังงานจลน์ต่ำสุด อี เค เป็นอะไรครับ ศูนย์ โดยที่เขากำหนดหนดให้ work function หรือว่าฟังก์ชันงาน W ตัวนี้คือ work function เป็น สี่จุดแปด E แสงเท่ากับ เอส ซี ส่วน lambda เท่ากับ สี่จุดแปด อิเล็กตรอนโวลต์คือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ กำลังลบ สิบเก้า เราก็มาดู สี่จุดแปด คูณ หนึ่งจุดหก ได้ เจ็ดจุดหกแปด เจ็ดจุดหกแปด คูณ สิบ กำลังลบ สิบเก้า แล้วมันถามว่า แลมด้าตัวไหนก็คือต้องเอาแลมด้าสี่ตัวนี้แทนลงไปในนี้ H กับ C เป็นค่าคงที่ H มีค่าเท่าไหร่นะ
พี่จิมแทนหนึ่งสองสี่ศูนย์ได้ไหม
ไม่ได้พี่
เอาประมาณก็ได้นะ แต่ว่าเลขมันใกล้กันนะ
อ๋อ เก้าคูณสิบเก้า เก้าคูณใช่ไหม
H เป็นอะไรนะ
หก
เก้าคูณสิบเอ้ย
หก คูณสิบกำลังสามสิบสี่
หกจุดหกคูณสิบ กำลังลบ สามสิบสี่
สี่
คูณกับ สาม คูณ สิบ กำลัง
แปด
แปด แล้วก็แลมด้า เพราะฉะนั้นแลมด้าเลยเท่ากับ หกจุดหก คูณ สาม สิบเก้าจุดแปด คูณ สิบ กำลังลบ ยี่สิบหก หารด้วย เจ็ดจุดหกแปด คูณ สิบ กำลังลบ สิบเก้า สิบเก้าจุดแปด หาร เจ็ดจุดหกแปด ได้สอง อืม
มันต้องหาร e lambda ไหม
ได้สองห้าเจ็ดอะ
ทำไมมันหารแลมด้า
อะไร
เออ จริงๆไม่ต้องใช้อิเล็กตรอนโวลต์สิ เพราะตรงนี้มันเป็นอิเล็กตรอนโวลต์อยู่แล้วนี่
ไม่แต่ไงก็คูณ
เอ้ย ต้องคูณสิ
อยู่ดี
ต้องคูณอยู่ดีถูกไหม คูณนะถูกแล้ว ตอบข้อสาม เห็นไหม ได้ อ้าว สิบเก้าจุดแปด หาร เจ็ดจุดหกแปด เนี่ย ได้ สองจุดห้าเจ็ด เนี่ย ประมาณ สอง สองห้าเจ็ด เนี่ย คูณ สิบกำลังลบเก้านะครับ ตอบข้อเนี้ย แต่มันเกินไปเลขมันก็ทุเรศแล้วอะ ลองเอา หนึ่งสองสี่ศูนย์ไหม
มันก็เท่ากันอยู่
ก็ไม่ได้อีก เท่ากันไหม อืม เนาะ สุดท้ายตัวเลขก็น่าเกลียดอยู่ดีใช่ไหม
คูณสองด้วย
ที่ทำไมมัน
อุ้ย
ไม่พอเหรอ ก็เป็น
สารกัมมันตรังสีชนิดหนึ่งมีค่าครึ่งชีวิต หนึ่งร้อย วินาที คือตัวอะไร
แจกไพ่ดี ที่
เอ
Half Life ใช่ไหมครับ T เล็ก T ใหญ่
ทีเล็ก
T ใหญ่
ทีใหญ่
มันแล้วแต่คน
Half Life คือ T ใหญ่
แล้วแต่คนใช้
ถ้าเริ่มต้นมีสารไม่
ใส่
อย่า ถ้าเริ่มต้นมีสารนี้ อันนี้คือ เอ็น ศูนย์ ใช่ไหมตอนเริ่มต้น
ไม่
เมื่อเวลาผ่านไปนี่เป็น T เล็ก เวลา
อืม
จะเหลือสารนี้กี่กรัมก็คือ
สอง
ไม่ใช่เวลา
N จำสูตร N ได้ไหม N เท่ากับ N
ศูนย์
ส่วน
สอง
สอง
ก็กำลัง
ที
ดี
ที
ลบ
เอ็น ดี
ลบทีใหญ่
ที
ที
ทีเล็กทีใหญ่ทีใหญ่ทีเล็ก
ทีเล็ก
ทีใหญ่ทีเล็ก
ทีแบบอะไรไม่รู้
T เล็กส่วน
ทีเล็กที
T ใหญ่
ทีเล็ก
โอ้ฮาละเบื่อฮะ นี่มันจะสอบแล้วมันยังจำสูตรไม่ได้เลย
ทีเล็ก
เพราะฉะนั้น n ตรงนี้เลยเท่ากับ หนึ่งร้อย ที่คูณอยู่กับ สอง ยกกำลัง แล้วก็ปิ้นใช่ไหม
กลับ
ต้องกลับด้านไหม
กลับ
กลับทำไมก็ย้ายล่างขึ้นบนจากลบก็เป็นบวกก็รู้จักกลับ t เล็กกับ t ใหญ่ทำไมเล่า
ไม่ไม่กลับ
กลับทีเล็ก
ไม่กลับละอยู่เนี่ย
แล้วได้เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบส่วนร้อย
สองร้อยห้าสิบ ส่วน
ร้อย
ร้อย หรือมัน n ก็เลยเท่ากับ หนึ่งร้อย ที่คูณกับ สอง ยกกำลังอะไร สองจุดห้า
สองจุดห้า
สองจุดห้า คือ ห้า ส่วนอะไร
สอง
ห้า ส่วนสอง
อุ้ย
ก็ไม่ยาก สองกำลังห้า ได้เท่าไหร่
สามสอง
เออ ได้สามสอง เอาสามสองมาถอดรูทใช่ไหม ได้สี่รูท
สอง
รูทสอง เท่าไหร่อีกอะ
หนึ่งจุดสี่
เฮ้ยเราจำสูตรผิดหรือเปล่า
อืม
ถูกแล้ว T เล็กส่วน T ใหญ่ G อ
ถูกแล้ว
ฉัน
G
โอ้
โห
สามที่สองวะ ยังเดี๋ยวเข้ามา
คนแพ้กินน้ำแล้วเว้ย
งั้นมึงใส่ไปเลย
เรียงไหมล่ะ
ใส่น้ำ
ยังเท่าไหร่นะ
อันนี้ห้าจุดหกห้าหกอ่ะ
ไปคนเดียวด้วย
แล้วคูณร้อยอีกอ่ะ
กูเข้า เฮ้ยมึงไม่ต้องไป
อันนี้คือหนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่
ไปขอไป
เฮ้ยตรงนี้มันต้องเป็น n ศูนย์เท่ากับ n ไม่ใช่หรอ
ใช่
ใช่ เออ
โอ้
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ ไม่รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ย
ผมบอกตั้งนานแล้ว
ไอ้เหี้ยฟุก
คุณเลย
อะไร
ผม
อะไรไม่เกี่ยวกูเลย
ผมบอกเลยต้นคาบแล้ว
กู ทีใหญ่ที่เล็กเลย
มันผิดตั้งแต่ทีใหญ่ทีเล็กแล้วฟุกอะ
ทีเล็กถูน้
โอ้ยนี่มันซีเล็ก
อันนั้นสีเล็ก
แล้วก็จะแก้ด้วย
ทีเล็กถูน้
พี่ว่ารู้ไหมมันเป็นอย่างนี้ทุกปีเลยพอใกล้สอบเด็กๆจะเป็นอย่างนี้หมดเลยเป็นบ้า
คุณต้องรอให้ใกล้สอบเลยวะ
มันบ้า
รู้สึกว่าพวกเรานี่
สิบเจ็ดจุดเจ็ด
ตอบข้อ
สาม
สาม
อืม
เย่เธอ
โอเควันนี้เลิกนะครับ